ยักษ์ตัวเท่ายักษ์ครับกำลังหลับ ดูแล้วดูสง่าดีนะครับ เหมือนกระทิง แล้วคงหวังว่าคงจะได้เจอตัวที่สวยๆกว่านี้อีก ขนยาวๆ เห็นสะพานได้ไหมครับ นั่นคือจุดที่ค่อยๆเดินไต่กันขึ้นมา ในความสูงถึงตอนนี้ 3,800 กว่าเมตร เราก็ยังไม่รู้ว่าต้องขึ้นไปอีกเท่าไหร่ นี่คือส่วนหนึ่งของเส้นทางนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเส้นทางที่ง่าย เพราะว่าเป็นแค่ทาง slope ขึ้นไป ไม่ได้สูงชันและเป็นก้อนหินที่ต้องก้าว ยาวๆ ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะถึงนาที สำหรับวันนี้ ที่เห็นนั่นคือไกด์ของผมแล้วก็ porter นะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ค่อยๆไต่ระดับความสูงขึ้นไป เอเวอเรสต์นั้นอยู่หลัง ชะโงกผาตรงนี้ครับ เงื้อมผาตรงนี้ไป รู้สึกปวดหัวเล็กน้อยที่แตะระดับความสูงที่ 4,000 เมตร ที่ความสูง 4,200 กว่าเมตรนะครับ ผมก็มาถึงเมืองโดริเช่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งด่านก่อนที่จะเข้าสู่ เมืองด่านต่อๆไปสักประมาณ 3 เมืองนะครับ เพื่อเข้าสู่ Everest Base Camp นี่ถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่แล้วนะครับ ลมแรงทีเดียว นี่น่าจะเป็นลูกผสมระหว่างยักษ์กับคาวนะครับ เราก็ยังอยู่ในเส้นทาง เนวบาลัง ตอนนี้ปากผมแข็งนะครับ พูดอาจจะไม่ชัด ระหว่างการปรับตัวกับสภาพความสูง ซึ่ง ขณะนี้เนี่ยประมาณ 4,500 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล เราจะเดินทางขึ้นไปถึงระดับความสูงที่ประมาณสัก 4,700 กว่าเมตร เหนือระดับน้ำทะเล เรียกว่าเป็นชูคุง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราจะได้เห็น Island Peak จะเป็นจุดที่ถือว่าสูงสุดแล้วนะครับ หนึ่งในจุดสูงสุดแล้วที่มนุษย์ธรรมดาที่เป็นแบบ trekker ไม่ต้องเป็นพวก climber หรือว่า mountaineer เนี่ยจะขึ้นไปได้ประมาณ 6,000 กว่าเมตรนะครับ ก็คงประมาณสักชั่วโมงครึ่งจะไปถึงกัน
आउँछ होला तिनीहरू विचार गर्दैछ
कहाँ भेट्न आउँछ अब त?
आइहाल्छ नि।
मन परेन भने
नत्र यसपालि नाम चाहिँ भेटौँला नि है।
การพักมี2รูปแบบนะครับ แบบแคมปิ้ง แล้วก็แบบลอจ์ นี่คือกลุ่มที่เขาลงมาจาก Island Peak ในวันนี้นี่เองไม่กี่นาทีที่ผ่านมาแล้วเขาก็เตรียมที่จะตั้งแคมป์ในวันนี้เลยขึ้น Island Peak ได้นี่ก็ถือว่าเป็นในระดับที่ข้ามจาก trekker ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ แม้ว่าจะไม่ต้องใช้ฝีมือในการเกี่ยวกับเรื่องการปีนใช้เคียวน้ำแข็งก็ตามแต่ร่างกายต้องอึดมากๆเลย สูงกว่าระดับที่ผมยืนอยู่นี้อีกประมาณ 1,400 กว่าเมตรนะครับ ร่างกายคนเราในแต่ละวันแล้วเนี่ยขึ้นเกินขึ้นไป 300 เมตรต่อวัน 400 เมตรต่อวันก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะ นี่เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ อีกไม่กี่นาทีคงจะต้องลงไปแล้วขึ้นมาปรับระดับในวันนี้ รู้สึกยอมรับเลยว่าสลึมสลือทั้งวันเลย ปวดหัวนึบๆ 4,700 กว่าเมตร พรุ่งนี้แหละครับ ก็จะขึ้นไปที่ 4,900 กว่าเมตรที่ลาบูเช่ ซึ่งคงจะเป็นวันถ้าเป็นภาษาง่ายๆคือวันสุกดิบแล้วล่ะครับ ถ้าร่างกายผ่านตรงนั้นได้ ก็มีโอกาสที่จะไปถึง Everest Base Camp แบบไม่มีปัญหาอะไรเพราะทุกวันนี้ผมเองก็ยังตัดสินใจยังจะไม่ใช้ยังไม่หายาไดอะม็อกซ์ ซึ่งเอาไว้สู้กับ AMS หรือว่าโรคความสูง สภาพอากาศถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยแล้วนะครับ ผมก็เลยกล้าที่จะงัดเอาวิดีโอมาเพื่อจะถ่ายภาพ กำลังไต่ระดับขึ้นสู่ลาบูเชในวันนี้ ถือว่าการปวดหัวที่กลัว ไม่เป็นอย่างที่คิด แต่ยังไม่แน่หรอกครับ วันนี้ละอองหิมะลงอยู่ตลอดเวลาเลย นี่คือจุดพักนะครับ ทูคา ก่อนที่จะไปถึงลาบูเช หิมะตกลงมาอยู่ตลอดเวลาเลย เส้นทางต่อไปของเรา ก็คือลิบๆนั่นแหละครับ อีกประมาณ 3 ชั่วโมงข้างหน้าถึงจะได้หยุดกันสำหรับวันนี้ นี่คือที่รำลึกของผู้เสียชีวิต บนเอเวอเรสต์นะครับ รวมทั้งสกอตต์ฟิชเชอร์ หนึ่งใน ผู้ที่ล่วงลับในเหตุการณ์ Into the Thin Air เมื่อปี 1996
कता?
ผมถ่ายไปพร้อมกับอาการที่ปวดหัวพอสมควร ขึ้นมา
ए त्यो लक्ष्मीले क्या
ระดับที่ใกล้
के अरे
4,900 เมตรเข้าไปทุกขณะแล้ว
लान्दो।
เราขยับเข้าใกล้ ด่านสุดท้ายที่จะไปสู่คาลาพัตตาและ Everest Base Camp เข้าไปทุกขณะแล้วนะครับ วันนี้อากาศช่วงเช้าถือว่าโชคดีมากๆเลย หลังจากที่หิมะลงกระหน่ำเมื่อคืนนี้ วันนี้ฟ้าใสมากครับ นั่นคือยอดสุดของคาราปตาแล้วนะครับ ถือว่าหนึ่งในเป้าหมายบรรลุเรียบร้อย เอเวอเรสต์อยู่ตรงหน้าครับ วันนี้ถือว่าฟ้าเป็นใจมาก ได้เห็นเอเวอเรสต์ตลอดทั้งวันเลย นี่เป็นช่วงที่มีเมฆเยอะที่สุดแล้วครับ ทิวทัศน์นี้มีแต่เขาอย่างเดียว และนี่คือมุมที่จะเห็นเอเวอเรสต์ชัดที่สุดแล้วนะครับ ผมกำลังรอให้พระอาทิตย์ตกดิน เพื่อจะรอเอเวอเรสต์ในยามตะวันทอแสง นี่คือเอเวอเรสต์ในยามอาทิตย์อัสดงแล้วนะครับ